오빠, 네,
많이 잡았쇼.
네, 잡았습니다.
아,
นี่โนแปลดิ
แปลห้ามจะมีอะไรห้ามอยู่ในห้าม
ฮะ
เซียนหรั่งอ่ะ 많이 잡았쇼.
ฮะ
많이 잡았쇼.
อ่าชาบาชูชาบาชูแต่ว่าจะชวนไปกินชาบู
อ่า
ชวนไปกินชาบูแหละเย็นนี้ อันนี้ไออันนี้ไอ
ไม่ต้องแปลรู้
ตอนนี้ผมน่าจะมีประมาณสักเจ็ดโลแปดโล
พี่พงษ์เหรอคะคิดว่าตอนนี้ตัวเองได้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด โลครับ
อ่ะพี่ซิมพี่ซิมพี่ซิมได้เท่าไหร่
จากใจเลยนะแปดโล
โอ้
อันนี้แบบไม่โม้ไม่โม้เลย
เขาบอกได้แปดโล
ผมได้เรียนรู้แล้วครับ ว่าซื้อกินดีที่สุด ซื้อกินเยอะๆนะครับทุกคน
อย่าไปต่อราคาเขา
ใช่ใช่อย่าไปต่อราคาเขารู้แล้วเหนื่อยมาก
ปาลีปาลี
ตักตักผมอยู่พี่พี่ตักผมอยู่เอื้อเอื้อ
โอเคเดี๋ยวดูของพี่โน่ก่อนเลยคนแรก
โอ้ยประมาณโลนึงเหรอมั้งชุดแรกครับชุดแรกเดี๋ยวเราดูตอนลอยนะพี่
นี่นี่มามา
นี่ชุดแรก
มาแยกมาแยก
ดูครับผมอันนี้ของผมเองครับ
ว้าว
ของผมเองครับนี่ของผมฮะโอ้เยอะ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 สูสีสูสีเผลอเยอะกว่าด้วยมั้งนี่
พี่ลุง
สองโล
สองโล
เฮ้ยถึง
สองโลสองโลเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าพี่องค์น่าจะเยอะมากนะ
พี่ฮงพี่ฮง
หน้าคือแบบว่าโอ้มันหนักมากอย่างเนี้ย
ใช่
ทำไมไม่มีอ่ะ
มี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 
อยู่อยู่ในตูดครับ
อยู่ในตูด ว้าวว้าวแพ้ทำอะไรนะ
กินข้าวกลางน้ำ
เออพี่รออยู่นี่แหละเดี๋ยวทำกับข้าวมาให้
โอ้เยอะนะเนี่ยโอ้ทั้งหมดก็ได้ห้าโลได้ไหมครับ
ได้ได้
อ่าโอ้ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยคุณนี่ของเราสามคนนะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยกินได้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ว้าวเยอะมากเราไปแยกเราไปแยกเราไปแยกอ่านี่ศาสตร์หลังสวยพี่
เย้ปูปูปลาร้า
ปูด้วยมีปูด้วยโยนเลยพี่เข้าที่เดิมอะไรพี่เฮ้ยเฮ้ยได้เยอะได้เยอะเลย
โอ้ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะ
เย้เย้
อ่ะเหลืออีกกิโลเนาะอีกกี่รอบ
อีกสักประมาณยี่สิบรอบ
โอเคเดี๋ยวเราไปไล่อีกประมาณสักห้ารอบแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน
คือคือยังไงคือแบบเราทำจริงจังกันเลยเหรอพี่ฮงแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
อ๋อได้
รู้สึกยังไงไหนพี่พงบอกกล้องหน่อยรู้สึกไงที่เราทำมาวันนี้
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยนะครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับไปเลยครับ ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
Let's go
ไปเลย
Let's go กาจ้ากาจ้ากาจ้า
กาจ้าไปกันกาจ้ากาจ้า
ไปกัน
ไปกัน